ว้าวเรียบร้อยเรียบร้อย
ตอมไปให้ตัวใหญ่เหรอ
ใช่ให้ตัวใหญ่
ไปให้พี่วัวด้วยไปให้พี่วัวด้วย
ให้พี่บัวพี่บัวแม่หนูกลัวพี่บัว
เอาให้เลย ตอม มาทางนี้ก็ได้ลูกมาทางนี้ก็ได้ลูก เอาไปอีกสิตอมเอาไปให้พี่อีกเลย ให้พี่อีกเลย ขยับอีกตอมขยับอีก
เจ๊ต้องหนูให้อาหาร
พี่โต้มาให้วัวหน่อยลูก
เจ๊โต
โอ้ยพี่น้อยจังเลย
โอ้ ทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะก็มันกินเยอะไงพี่
ไม่ใช่ มันอยู่มากี่ปีแล้วพี่อยากถาม
เดี๋ยวด้วยอย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันกัด
คือพี่เห็นที่ข้างนอก
เอาให้ เอาตอมป้อนอีกเร็ว
มันตัวเท่านั้นอ่ะ เท่าม้าตัวนั้นอ่ะ
พันใหญ่ลูก เร็วๆรีบรีบให้อาหารดิออโต้เร็ว
โอ้ตกใจหมด
ๆเร็ว
ตกใจหมด
ออโต้อย่าปีนเข้าไปลูก
เยอะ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 เดี๋ยวมันกัด
งั้นเอาไหมพี่
เอาหญ้าให้พี่โต้เดี๋ยวพี่โต้ให้
โอ้ตกใจหมด
ป้อนดิ
ขอให้
โน่นไปให้ม้าแคะกับพี่โต้ไหม
มาแพ้
พี่มาแค่หรอ พี่เดินไปตรงนั้นด้วยกันด้วยเหรอ
อยู่มากี่ปีแล้ว
เร็วๆเร็วๆพ่อเรียกแล้วเร็ว
เอาไปวันเดียวพอ นี่เนี่ยเขาไป
มาแพะมาแพะมาแล้ว เฮ้ยอย่าแย่งมัน
ๆน้องตอมพี่โต้เร็วๆลูก
เฮ้ยอย่า
ออโต้ อย่าไปดึงมาแย่งมามันบาปออโต้เขาเคี้ยวแล้วน้ำลายมาอีกโอ้ย เอาป้อนพี่วัวใหญ่เร็วอะตอมเร็ว
เราไปให้มาแค่สอง
อะตอมให้พี่วัวใหญ่เร็วให้พี่วัวใหญ่เร็ว
พี่บัวใหญ่พี่บัวใหญ่อะพี่บัวใหญ่พี่บัวใหญ่
โอเคขนาดนั้นเหรอ
พี่บัวใหญ่พี่บัวใหญ่
เขาอายุเท่าไหร่
พี่บัวใหญ่พี่บัวใหญ่
ให้ตัวนู้นด้วยอะตอมตัวซ้ายสุดนู่น
พี่ให้ห่วง
ไม่เอาออโต้ไม่เล่นนะลูก
แม่หนูอยากให้เขาอีกอ่ะ